คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยฮานอยกันต่อ หวยฮานอยเมื่อวานออก 7 6 5 6 4 7 6 5 6 4 เสียดายของเรามีแต่74เข้าที่เลข7ตัวฟัน เข้าที่เลข5เข้าที่เลข4เลข6ไม่มีนะครับถือว่าพลาดไป สูตรที่1พลาดไปนะครับ สูตรที่2มาเลข5มาเลข7สูตรที่3มาเลข4เราจะมาคิดสูตรแรกใหม่ ใช้วิธีคิดวิธีทำแบบใหม่ เอามาดูวิธีคิดวิธีทำกันต่อเราจะหาตัวเด่น2ตัวมา1ตัว สูตรมีอยู่ว่า100บวก10ล่าง100คือเลข9บวกหน่วยล่างไม่ใช่10ล่าง100บวกหน่วยล่าง ได้เท่าไหร่ก็บวก8คงที่ จะได้เลขเด่น2ตัวมา1ตัวมาบวกกันเลย9บวก3ได้12ก็ใส่เลข2 2บวก8ได้10ก็ใส่เลข0งวดต่อมาเข้าที่เลข2ต่อไป100บวกหน่วยบน1บวก2 <coughs> ก็ได้เลข3 3บวก8ได้11ก็ใส่เลข1 งวดต่อมาเข้าที่เลข3มาเบิ้ลเลยนะครับ ต่อไป6บวก4ได้10ก็ใส่เลข0 0บวก8คงที่ ก็ได้เลข8งวดต่อมาเข้าที่เลข8ต่อไป7บวก8ได้15ก็ใส่เลข5 5บวก8คงที่ ก็ได้13ใส่เลข3งวดต่อมา เข้าที่เลข3บนล่างเลยนะครับ ต่อไป4บวก3ก็ได้เลข7 7บวก8คงที่ ก็ได้15ใส่เลข5งวดต่อมา มาทั้ง5มาทั้ง7เลยนะครับ คู่กันเลย ต่อไป6บวก7ก็ได้13ก็ใส่เลข3 3บวก8คงที่ ก็ได้11ใส่เลข1งวดต่อมา เข้าไปที่เลข3ต่อไป2บวก3ก็ได้เลข5 5บวก8คงที่ ก็ได้13ใส่เลข3งวดต่อมา เข้าที่เลข5หลักหน่วยบนนะครับ ต่อไป7บวก5ก็ได้12ใส่เลข2 2บวก8คงที่ ก็ได้เลข0เพราะฉะนั้นหวยฮานอยวันที่28ของเราได้เลขเด่น เลข2และเลข0นะครับ ฮานอย วันที่27มีนา66 ได้เลขเด่น เลข2และเลข0สูตรที่3เลข4เลข9สูตรที่3เลข8เลข7แอดจะฟันสูตร เลขไหลให้นะครับเลขจะไหล4ไหล9สูตรที่1คือสูตรเด่นสูตรเลข4และเลข9คือเลขไหล ส่วนมากฮานอยมันจะมาเลขไหล ก็ฟันเลขไหลให้ ก็จับเลย42 40 48 47 92 90 98 97ฟันให้4ชุดเหมือนเดิมนะครับ ฟันชุดเด่นกับเลขไหลให้ ชุดเลข8เลข7คือ ชุดกัน ก็ซื้อกันไว้ด้วย ก็ตามนี้นะครับ ใครจะดูหวยไทยก็ช่องนี้เลย อ้ายเซียงสตูดิโอ ใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ตามนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย